ถ้าเราอยากจะประพฤติปฏิบัติให้สำเร็จได้เนี่ย เราต้องเป็น ผู้ที่ตั้งใจฟังให้ดีในคำสอนของผู้เจ้าของครูบาอาจารย์ ว่าท่านสอนให้เราทำยังไงก็ทำอย่างนั้น แล้วมันจะสามารถสำเร็จได้อย่างไม่ยาก แต่ถ้าเราฟังแล้วไม่ได้เคารพไม่ได้ตั้งใจฟัง ไม่เอาไปประพฤติตาม ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเสียเวลาเปล่าเลยธรรมนั้นจะไม่มีประโยชน์เลย หรือลองสังเกตดีแม้แต่ผู้ที่เป็นพระอริยะแล้วเนี่ย แต่ถ้ายังมีมานะตัวนี้อยู่เนี่ย ยังดื้อดึงกับครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่สอนให้นะ สอนให้คุณจะเป็นพระอริยะแล้วเนี่ย ท่านเห็นแล้วว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ จะมีแต่โทษด้วยเพราะเขาไม่ฟังเขายังรั้นยังเชื่อในความคิดของตัวเองอยู่ สิ่งนี้อันตรายมาก ดังนั้นให้เราทำลายทิฏฐิของตัวเองตรงนี้ซะ